On a dark desert highway, cool wind in my hair.
โอเคครับอากาศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผม RitwinterZ ซึ่งผมในเกม Housefestation part ที่ 3 แล้วเฮ้ยเหี้ย กูก็ลืมนึกไปเลยมันมีไอ้นี่อยู่ ดูท่า เช็คเสียงนิดหน่อยครับเมื่อกี้ไม่มีอะไร อย่าขยับ ขยับได้ เฮ้ยเฮียแม่งมาอีกแล้ว เฮ้ยนั่น เอาละ ต้องรอให้มันมาทางนี้ก่อน โอ้อะไรเนี่ย มันมีโน้ตที่เขียนไว้ว่า ทางเลือกที่ดี โอ้ เดี๋ยวดิ อีเมลด้า มาทำอะไรที่นี่เหรอ โอ้โหฉันก็อยากจะถามเธอเหมือนกันน่ะ เธอคงไม่รู้สินะว่ามันมีอะไรอยู่ที่นี่บ้าง แต่ถ้าเธออยากจะรู้แล้วก็ เธอก็ต้องเชื่อใจฉันและก็ตามฉันมาซะ อย่าเข้าใกล้ฉันมากเกินไปล่ะ จะตบปากฉีกเลย เดี๋ยวจะระวังแล้วกัน เฮ้ย อยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไงฉันหมายถึงในมิตินี้อ่ะ เมื่อนานมาแล้ว ฉันได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับพ่อแม่ฉันน่ะ วันหนึ่งตอนที่ฉันกลับมาบ้าน หลังจากไปร้านค้าฉันก็พบว่าพ่อแม่ของฉันเดสมอลเล่ไปแล้ว มันมีสัตว์ประหลาดมากินพ่อแม่ของฉันน่ะนะ ฉันก็คิดว่าฉันอาจจะกลายเป็นเหยื่อคนต่อไปก็ได้แต่ที่ไหนได้มันลักพาตัวฉันมา มันพาฉันมาอยู่ในมิตินี้ ผิวของฉันก็กลายเป็นสีเขียวอย่างกับก๊อบลินเลย ฉันพยายามที่จะออกห่างจากเขาแต่ก็ไม่เป็นผลเลย ฉันพยายามหลีกเลี่ยงเขาตลอดเวลา และไอสัตว์ประหลาดที่เธอเห็นน่ะมันก็ เป็นเหมือนฉันนั่นแหละ โทษทีนะคงจะเป็นฝันร้ายสุดๆเลย ไปกันต่อเถอะ ฉันรู้ว่ามันไม่เหมือนกันแต่ว่า ฉันสูญเสียพ่อแม่เหมือนกันน่ะ พ่อของฉันตายแต่ฉันยังไม่เกิด แล้วก็มีแค่แม่ฉันคนเดียวที่ดูแลน้องและก็ฉันน่ะ เธอเสียชีวิตตอนที่ฉันอายุ19เธอตายเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเอง และน้องชายของฉันก็เป็นสิ่งเดียวที่ฉันมีอยู่ เราสองคนสนิทชิดเชื้อกันมากจนกระทั่งเราแยกจากกัน แต่และก็ตัดขาดการติดต่อกันเลย หลังจากนั้นฉันก็ได้แต่งงานกับ หมาป่าที่สวมชุดแกะ คนที่ส่งฉันไปที่โรงพยาบาลตั้ง3 ครั้ง มันเป็นเหมือนคำเปรียบเปยนะแบบหมาป่าใส่ชุดแกะก็เหมือนคนเจ้าเล่ห์อะ ในคราบคนดีอะไรงั้น และนี่ก็ครั้งที่4แล้วเขาเกือบจะฆ่าฉันแล้วแต่ฉันก็รอดมาได้ และตอนนี้เขาก็ถูกส่งไปที่คุกแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันมีปัญหาเรื่องเงินสุดๆเลย และก็พยายามหางานแต่มันก็ยังลำบากมาก ที่ฉันมาทำงานแบบนี้ก็เพราะนึกว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่ดี แต่ใครจะไปนึกว่ามัน เรามาอยู่ในมิติหลอนๆแล้วก็ถูกตัวอะไรไม่รู้ตามล่า ฉันเสียใจด้วย เราสองคนนี่ชะตาบักซบกันทั้งคู่เลย ถ้าเธอหนีออกไปจากที่นี่ได้แล้วก็ เธออาจจะต้องติดต่อกับน้องชายเธอใหม่นะ ขอคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ มาเถอะเราใกล้จะถึงแล้ว นี่คือห้องฉันเองเข้ามาข้างในสิ มีผู้หญิงชวนเข้าห้อง มีเหรอที่เราจะไม่เข้าไป นี่ห้องเธอเหรอเนี่ย ใช่ ฉันรู้สึกว่ามันปลอดภัยนะ ปลอดภัยสำหรับทุกอย่างเลย แต่บางครั้งฉันก็อยากที่จะออกไปสำรวจรอบๆบ้านหลังนี้บ้าง มันมี อันแรกก็คือห้องสวยนี่ อันที่สองกลิ่นอะไรน่ะ อันที่สาม ห้องนี้มันสวยเหมือนเธอเลยนะ อันที่สี่ก็คือ โคตรเล็กเลยอ่ะ อันที่ห้าคือเธอไม่มีห้องน้ำเหรอ อันที่หกก็คือฉันไม่ชอบเลย เอาอันนี้ละกัน ผมชอบห้องเล็กๆ คิดอย่างนั้นเหรอ ยังไงก็ตาม ทำตัวตามสบายเลย คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านตัวเอง เอาเจ้าสิ่งนี้ไปด้วย บางทีเธออาจจะต้องการมันนะ Paint Remover น้ำยาลบสี ขอบใจนะ บางทีมันอาจจะช่วยฉันได้นะ ฟังนะ ที่ห้องใต้ดินมันอันตรายเกินไป และมันมีบาง และเธออาจจะถูกฆ่าได้ ทำไมถึงไม่อยู่กับฉันซะก่อนล่ะ อยู่กับเธอเหรอหมายความว่ายังไง อยู่กับห้อง อยู่กับฉันในห้องนี้แล้วก็กลายเป็นเหมือนฉันซะ แล้วเราก็จะกลายเป็นหนึ่งตลอดกาล เธอน่ะอยู่คนเดียวมามากพอแล้ว เหมือนกับฉันเลย ทำไมต้องกลับไปโลกจริงด้วยล่ะ อยู่ที่นี่ดีกว่าเยอะ แล้วเกิดเราเลือกโอเค I'm stay with you ล่ะ ฮ่าฮ่า ฉันไม่เคยมีความสุขแบบนี้มานานแล้วนะ ชีวิตของฉันแม่งบัดซบเหลือเกินอ่ะ มีหนี้สินหลายอย่าง น้องชายของฉันก็ไม่กลับมาเลย ฉันรู้ดี การกลับไปที่โลก เดิมนั้นน่ะ มันก็เหมือนกับว่าฉันต้องอยู่ในฝันร้ายอีกครั้งเลย ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าฉันจะเป็นสัตว์ประหลาดหรืออะไรอย่างนั้นหรอก และฉันอยากจะอยู่ข้างเธอ ฉันดีใจเหลือเกิน ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องเลือกถูก เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่ฉากจบใหม่อ่ะ แสดงว่าคนทำเกมเขาน่าจะชอบแบบอะไรอย่างนี้มากเลยอ่ะ คือแบบตั้งแต่อเลซ่าแล้วนะที่แบบว่ามีแฟนเป็นผู้หญิงอ่ะ เธอชอบกอดงั้นเหรอ <laughs> ฉันชอบทั้งคู่นั่นแหละ ฉันชอบที่จะกอดเธอนะมาริลิน ฉันคิดว่าเร็วๆนี้ผิวของฉันก็จะกลายเป็นสีเขียวเหมือนกอบบินแล้วล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันก็ชอบสีเขียวอยู่แล้ว สีเขียวเหนียวซับอ่ะ เคยได้ยินเปล่า อิเมลด้า เฮ้ย เงียบทำไมล่ะ ยิ้มอ่ะ มึงยิ้มทำไม ฉันอยากจะรวมร่างกลายเป็นหนึ่งเดียว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มึงจะทำอะไรอ่ะ ได้ขอโทษนะมาริลิน มันอาจจะเจ็บนิดหน่อยนะ กูว่าแล้วทำไมถึงบอกไม่ให้เข้าไป ไม่ให้อยู่ใกล้ เจ็บนะ หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันรู้ว่ามันเจ็บ แต่อีกนิดเดียวเดี๋ยวมันก็หาย ถูกหลอมรวมกลายเป็นร่างเดียว ฉากจบที่6/9 ขอโทษทีฉันอยู่กับเธอไม่ได้หรอก อยู่ที่นี่เหรอไม่ล่ะฉันไม่ชอบอยู่ที่นี่อ่ะ และเธอก็ไม่ควรอยู่ที่นี่ด้วย ฉันจะกลับไปที่โลกแห่งความจริง และฉันก็จะพาเธอกลับไปด้วย แต่มันก็แล้วแต่เธอนะ ถ้าอยากอยู่ที่นี่ก็ตามใจ ฉันกลับไปไม่ได้ ฉันน่ะไม่ใช่มนุษย์อีกแล้ว บางทีถ้าเธอออกจากที่นี่แล้วเธออาจจะกลายเป็นมนุษย์ก็ได้ ใครจะไปรู้ บางทีฉันก็ไม่แน่ใจแล้วนะว่าฉันอยากจะกลับไปไหม เดี๋ยวฉันขอคิดดูก่อนละกัน เธอจะไปที่ห้องใต้ดินใช่ไหมระวังตัวด้วยล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันสบายดี จะกลับมารับเธอแน่ เราต้องไปเจอกับไอ้รูปมาริลินแมนสัน เอาละ มาริลินแมนสัน เยี่ยม อุ้ยมันตัวอะไรเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ ไอ้สาวคนสวย กลับบ้านพี่ไหมจ๊ะ พี่หวังว่าน้องจะอยู่กับพี่ทั้งวันทั้งคืนเลย เฮ้ยตัวอะไรงอกออกมาจากบ้านอีกแล้วเนี่ย จะต้องการเข็มฉีดยา โอ้ตัวอะไร อ๋อรู้แล้ว แน่ ถ้าผมดึงไปมันก็ต้องมาหาผมแน่ๆ โอ้ชิต อันที่หนึ่งเมินหมายเลขสอง อันที่สี่เมินหมายเลขสาม อันที่สองอันที่สาม กำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง หนึ่ง หนึ่ง เมิน สอง สี่ก็เมินสาม สองสาม กำลังแลกเปลี่ยนความคิดเหรอ อันที่สองหันไปทางขวา สาม หันมาทางซ้าย โอเค ไม่ยาก โอ้อะไรเนี่ย ไม่ว่าแกจะทำอะไรก็ตาม ห้ามกดชักโครก ทำไมวะ กดแล้วเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เอ้ย โอเคมา มาริลินแมนสันเอาอีกแล้ว ทางโล่งๆแบบ โอ๊ะ แม่สาวคนสวย พี่อยากจะกินน้องทั้งตัวเลย ออกไปห่างๆเลยนะไอ้โรคจิต ติดหงุดเงี้ยว ข้ามฉากไล่ล่าไหม ไม่ข้าม เฮ้ย <laughs> เชี่ยเกือบ แม่งโอ้โหมึง มันอยู่ใกล้กูแค่เอื้อมเองอ่ะ มึงมันงับตูดกูได้เลยอ่ะเอาจริง มีอะไรแบบมาบังหน้าด้วยนะเมื่อกี้ อุ้ย ดูหน้ามันก็รู้ว่ามันหื่นขนาดไหนดูหน้ามันดิ อุ้ยเกือบไปแล้วชิบหาย นี่มันห้องเก็บของนี่ เข็มฉีดยาต้องอยู่แถวนี้แหละ เข็มฉีดยา เนี่ยนี่แหละเข็มฉีดยาในที่สุด ตอนนี้เราก็ต้องไปที่ห้องใต้ดินแล้วก็หาโทรศัพท์ให้เจอ เฮ้ย มาริลิน ใครอ่ะ เผยตัวออกมา เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันเห็นเธอจากอีกโลกหนึ่งนะ ช่างน่าละอายเหลือเกินที่เธอทิ้งมันไป ก็เพราะว่าฉัน กำลังจะไล่ตามเธออยู่แล้ว เหมือนกับที่ฉันทำกับอิเมลดาเมื่อปีที่แล้วไง แกเองเหรอไอสัตว์ประหลาดที่เธอพูดถึงอ่ะ ก็พ่อแม่ของอีนั่นอร่อยดีนี่หว่า ก็เลยพาเธอมาด้วยกะจะเป็นมื้อที่กะจะเป็นของว่างซะหน่อย แต่ยายนั่นพยายามหลีกเลี่ยงฉัน แต่ก็โอเค ถ้ามีอาหารคนใหม่แล้วก็คือเธอไง เดี๋ยวเราจะได้รู้จักกันอีกยาวเลย เดี๋ยวได้รู้กันเลย คำเตือน ขยับได้เฉพาะตอนที่ที่ไม่มีแสง มาเล่นเกมอะไรเล็กๆน้อยๆกันดีกว่า หาที่ซ่อนที่ดีที่สุดมีเวลาแค่10 วิเท่านั้น ฉันจะไม่เล่นเกมอะไรบ้าๆนั่นอีกแล้ว ถ้าไม่เลือก ฉันจะฉีกแขนขาแกออกเป็นชิ้นๆ ไหนดูซิอยู่นี่หรือเปล่า เยี่ยมมากมาเล่นกันต่อ ฉันเตรียมเกมสำหรับเธอมาเยอะเลย โอ้อะไรเนี่ย โอ้ ได้เวลาแล้ว โทโร่กับมิซ่ามีเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันโทโร่มีหอยทากมีอยู่วันหนึ่ง มิซ่าขโมยหอยทากของโทโร่ไป แล้วมีหอยทากกี่ตัวตอนนี้ ตัวเดียว เยี่ยมมาก หอยทากที่ถูกขโมยถึงหอยทากจะถูกขโมยไปแต่ยังไงก็ยังมีแค่ตัวเดียว ไปห้องถัดไปได้เลย คำตอบมันง่ายอะแต่มันชอบถามให้มันแบบถามให้งงเฉยๆ เหมือนเล่นซอเลยอะได้เวลาเป่ายิงฉุบแล้วจะเลือกอะไรเอ่ย คนส่วนใหญ่ออกค้อนดังนั้น กระดาษ ค้อน เยี่ยมเป็นยังไงทฤษฎีผมได้ผล ปกติส่วนใหญ่มันก็ออกแต่ค้อนกันหมดอะ ชนะเหรอฮิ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  ฉันเริ่มเบื่อที่จะเล่นกับเธอแล้วนะ คือเรากำลังจับตัวใหญ่ได้แล้ว อุ๊ย แทรกตัวออกมา เบื่อที่จะเล่นเกมแล้วนะฉันอยากจะลิ้มรสโทนเหลือเกิน ออกไปห่างๆเลยนะไอ้โรคจิต ข้ามฉากไหม ประสบการณ์มันสอนผมมา มาริลินแมนสันว่าดี ดักหน้าอีกเปล่า โอ้ยชิบหาย ชิด โอ้ยเสียเวลาไหมเนี่ย ไม่กลับมาก่อน ต้องรับแล้วแหละ ฮัลโหล เธอเจอเข็มฉีดยาแล้วหรือยัง โอ้เจอแล้วแต่ก็เกือบโดนไอ้ยักษ์กินเอาอ่ะ เยี่ยมเลยเอาล่ะฟังฉันนะ พยายามดูดเอ็กโทพลาซึมจากหนึ่งใน สิ่งมีชีวิตนั่น มันค่อนข้างจะอันตรายหน่อยนะ มันพยายามฆ่าเธอแน่ ถ้ามันเห็นเธออะแต่ยังไงก็ตาม มันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเธอก็น่าจะเคยเห็นแล้วล่ะ <coughs> เป็นผู้หญิงที่ใส่เดรสสีดำอ่ะผมดำแล้วก็ผิวเขียวๆอ่ะ อีเมลด้าเหรอใช่แล้วนั่นแหละนั่นแหละ เธอน่ะไม่เหมือนตัวอื่น พยายามที่จะดูดสารสกัดออกมาจากเธอซะ เธอค่อนข้างขี้อายอ่ะนะ แต่ถ้าเกิดเธอดูดมันมาได้แล้วแต่ถ้าเกิดเธอแบบสะสมความไว้เนื้อเชื่อใจได้แล้วก็ นั่นทำให้เธอออกจากที่นี่ได้นะและอยากให้เธอรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงล่ะ ทำให้เธอเชื่อใจซะ ได้เวลาต้องหาอีเมลด้าแล้วฉันไม่อยากทำร้ายเธอนะแต่ว่าฉันก็ไม่อยากอยู่ในโลกที่ อัตคัดขัดสูขนาดนี้อ่ะ เธอน่าจะอยู่ในห้องนะ โอเค save ก็โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากที่ลาไปก่อนสวัสดีครับ